ประกอบยางกันครับผมทีนี้ ยางในเส้นเก่ากับยางนอกเส้นใหม่นะครับผม ก็เหมือนกับอะไรล่ะ ก็มันเกิดใหม่นะครับผม จิตเก่า ในร่างใหม่ ชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอนนะครับผม ถ้าทำใจว่าได้มันจะต้องตายก็ ดีไปนะครับผม ถ้าทำใจไม่ได้ก็ทุกข์ไปเถอะนี่ เพราะหลักของธรรมชาติคือการหมุนเวียนการเปลี่ยนแปลงนะครับผมเปลี่ยนแปลง
เกิดดับเป็นเรื่องธรรมชาติ
ตลอดเวลานะครับผมถ้าใครหยุดนิ่งไม่เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา